สวัสดีครับครูตู่นะครับจาก Nail Studio Academy นะครับจะดีแค่ไหนนะครับถ้า มือและเท้าของคุณดูนุ่มชุ่มชื่นและก็สวยงามอยู่เสมอนะครับคนเราจะมองกันที่เล็บหรือเปล่าตอบได้เลยนะครับว่าไม่นะครับแต่คนเราเนี่ยจะมองกันที่ภาพรวมมากกว่านะครับก็คือมองไปที่สุขภาพของผิวมือแล้วก็เล็บไปพร้อมๆกันเลยทีเดียวเพราะฉะนั้นเนี่ยสุขภาพของผิวมือแล้วก็เท้าโดยรวมของเราเนี่ยจะต้องได้รับการบำรุงแล้วก็ดูแลอย่างต่อเนื่องและสม่ำเสมอนะครับเพื่อให้สุขภาพของผิวมือและเท้าของคุณดูดีอยู่ตลอดเวลานะครับสำหรับการดูแลแล้วก็บำรุงกันอย่างไรเนี่ยเพื่อให้สุขภาพมือและก็เท้าของคุณดูดีอยู่ตลอดเวลาได้นั้นนะครับคุณสามารถเข้ามาเรียนรู้เทคนิคต่างๆกับเราได้กับหลักสูตรสปามือเท้าเพื่อนำไปต่อยอดและก็เพิ่มมูลค่าในการบริการตกแต่งเล็บให้มากขึ้นนะครับแล้วพบกันนะครับที่ Nail Studio Academy ครับ